สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Call of the Sea เกมแนวผต์ภัยแก้ไขปริศนาและถ้าหากคุณไม่อยากพลาดเกมฟรีที่ปิ๊กนำมาแจกในทุกๆสัปดาห์กดติดตามโฟล์เพลย์เกมครับและเราจะนำมารีวิวและแจ้งคุณ ทุกๆครั้งที่มีเกมใหม่มาแจ้ง this ic, the <What did S 2> สำหรับ Call of the Sea <c oughs> เป็นแนวเกมผจญภัยในโลกแฟนตาซีที่โดยตัวเกมจะนำให้เราสำรวจสำรวจเกาะในโลกเขตร้อนที่มีความงดงาม With this a alluring place, riddled with mechanisms and contraptions, is the same island that haunted me in my dreams. Or perhaps they were never dreams to begin with. Harry, my love, I swear I will find you. สิ่งแรกที่ได้สัมผัสหลังจากที่เข้าภายในตัวเกม <c oughs> นั่นก็คือกราฟิกภายในตัวเกมครับที่รันด้วยพลังงานของ Unreal Engine 4ฉากแรกประเดิมด้วยการที่เราอยู่ใต้น้ำนั่นก็แสดงให้เห็นแล้วครับว่ากราฟิกภายในตัวเกมนั้นไม่ธรรมดาเลย it I have to, get it. Have to uh, uh, uh ในด้านของเนื้อเรื่องตัวเกมจะถ่ายทอดเนื้อเรื่องผ่านตัวละครหญิงที่มีชื่อว่าโนราที่ได้รับพัสะดุพร้อมรูปสามีที่ชื่อว่าแฮร์รี่โดยให้รายละเอียดและพิกัดให้เธอมุ่งหน้าไปยังเกาะแห่งหนึ่งในซีกโลกตะวันออกครับ สาเหตุที่โนราจำเป็นจะต้องเดินทางไปยังเกาะแห่งนี้เพราะในอดีตสามีของเธอเองก็เคยมุ่งหน้าไปยังเกาะแห่งนี้เช่นเดียวกันแต่ก็ไม่ได้กลับมาอีกทั้งเกาะแห่งนี้ยังเป็นสถานที่ที่มีคนเคยบอกว่าจะสามารถรักษาโรคร้ายประจำตระกูลของเธอได้ oh, uh, thank you so much, All right, time to gather my things. Well, here I am, in the middle of the ocean after traveling across half the world. Just miles away from where my husband is supposed to be. ถึงแม้ภาพรวมของเนื้อเรื่องจะมีความน่าสนใจอยู่อย่างมาก <c oughs> แต่ในบางจุดก็มีความน่าเสียดายอยู่เหมือนกันครับ <c oughs> เช่นการปฏริปต่อของเนื้อเรื่องในบางครั้งจะมีการถูกตัดฉาก หรือว่าตัดเนื้อเรื่องเอาดือ้อซึ่งทําให้ตรงนี้เป็นที่น่าเสียดายแทนที่จะหาเหตุและผลมาเชื่อมเนื้อเรื่องให้เข้าด้วยกันแต่โดยรวมเนื้อเรื่องก็ยังมีความน่าสนใจอยู่ดีครับ atea as sofamiliar as as that this the about impossible dreamed is Sasara i ในด้านภาพและเสียงด้วยพลังของ Real ว n g i n ินตัวนี้ตัวเกมสามารถถ่ายทอดภาพที่ออกมาดีมากๆเลยล่ะครับไม่ว่าฉากคาสีนหรือว่าฉากภายในเกม and protected เมื่อฉากและวัตถุที่มีความสวยงามอย่างยอดเยี่ยมผสมผสานกับเสียงของนักพากรวมไปถึงเสียงของสิ่งแวดล้อมภายในเกมสิ่งเหล่านี้ทำให้สิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆภายในตัวเกมขนาดที่เราเล่นเต็มอิ่มไปด้วยความงดงาม This may be the first time I trespass a private property. My childhood in Newburyport wasn't exactly the most thrilling thing. ในด้านความยากของพัซเซิลรับปิศนาจะอยู่ในแค่ระดับกลางๆเท่านั้นและเป็นเหมือนความตั้งใจของผู้จัดทําเกม ผู e ้จะทำเกมจึงได้ใส่ปริมาณของปัซเซลให้มากยิ่งขึ้นทดแทนความยากของตัวปัซเซลครับรวมไปถึงระบบช่วยเหลือทางอ้อมไม่ว่าจะเป็นไดอารี่ของตัวละครหลักที่เราจะพกไปด้วยอยู่เสมอในทุกๆที่ทำให้เราสามารถปฏิปต่อเนื้อเรื่องได้ว่าตอนนี้เรากำลังนิ่งเนื้อเรื่องถึงตอนไหนอยู่แก้ปัซเซลอะไรอยู่ สามารถอัปเดตและดูได้จากไดอารี่ของเราอยู่เสมอๆครับอืม Something's missing here. What's hidden here <It works. S 1> และหากคุณผู้ชมท่านใดต้องการเติมเต็มความสนุกด้วยการเล่นด้วยสับภาษาไทยโฟ l a y เกมก็ไม่พลาดที่จะมาแนะนำด้วยการด <Some people S 1> าวน์โหลดรวมไปถึงก <'t> ารต <coming. S 1> ิดตั้งสับภาษาไทยครับ คุณผู้ชมสามารถดูต่อได้หลังจากนี้เลยนะครับวิธีการติดตั้งม็อดภาษาไทย What did you find? สำหรับวิธีการดาวน์โหลดมอดภาษาไทยนะครับทำได้ง่ายมากๆเลยก่อนอื่นคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ทําการสมัครให้เรียบร้อยสําหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครส่วนคนที่สมัครแล้วก็ให้ล็อกอินได้เลยนะครับสมัครฟรีนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างครับและเลือกคําว่าแม n นวลดาวน์โหลดครับหลังจากนั้นจะมี2โหมดให้เราดาวน์โหลดนะครับเราเลือกเป็นสโลว์ดาวน์โหลดนะครับตรงนี้เพราะเราสมัครฟรีครับหลังจากทําการดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราเข้ามาเช็คไฟล์ในดาวน์โหลดครับเราจะได้ไฟล์ซิปไฟลหนึ่งเปิดไฟล์ขึ้นมาครับเราจะพบ Mod ดที่เป็นภาษาไทยจะเป็นไฟล์นี้นะครับให้เราทําการนําไฟล์นี้ไปไว้ในโฟลเดอร์ของตัวเกมครับ 1. เปิดลันเชอร์ของ e p i ิคเกมขึ้นมาครับแล้วก็เลือกไปที่เมนูด้านซ้ายเป็น Library หลังจากนั้นหาตัวเกม Call of the Sea นะครับแล้วก็เลือก3จุดด้านล่างของตัวเกมครับคลิกแล้วก็เลือกคำว่า Manage ครับ หลังจากนั้นจะขึ้นกล่องข้อความขึ้นมาให้เราดูบรรทัดสุดท้ายครับใกล้ๆกับปุ่ม u n Install จะมีปุ่มที่เป็นรูปโฟลเดอร์ให้คลิกเข้าไปเลยครับหลังจากนั้นจะขึ้นโฟลเดอร์เกมมาครับและให้เราเข้าไปที่พาดตามนี้เลยนะครับเริ่มแรกเข้าไปที่โฟลเดอร์ COTS และ Content และ Packs นี่ครับ หลังจากนั้นให้เราทำการนำไฟล์ที่อยู่ในไฟล์ zip มาวางในโฟลเดอร์ด้านนอกเลยครับแบบนี้ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับมอดภาษาไทยหลังจากนั้นเราก็เข้าไปเปลี่ยนเป็นภาษาไทยในตัวเกมได้เลยครับขอให้ผู้ชมสนุกกับการผจญภัยในโลกของ Call of the Sea ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนหากผู้ชมชื่นชอบอยังไงฝากกดไลค์ และกดติดตามด้วยนะครับและพบกันใหม่ในเกมฟรีครั้งถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ